Lovely Scene Entertainment ภูมิใจเสนอ
ธรรมะพระธรรมสยามเมืองยิ้ม ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่เลือกที่รักมักที่ชังในการให้ผลใครทำใครได้ใครไม่ทำก็ไม่ได้ยุติธรรมที่สุดแล้ว ฟ้าแสนปลื้มมิลืมมวลมนุษยชาติธรรมะคือพระธรรมแห่งพุทธศาสนาให้ทุกผู้ทุกคนประจักษ์แจ้งรู้ตื่นรู้เบิกบานในที่สุด พระพุทธศาสนามีความเชื่อเรื่องบุญบาปคือสอนให้ปฏิบัติตามหลักธรรมทำงานสังคมสงเคราะห์แทนการเบียดเบียนและให้หาทางชำระจิตใจของตนให้บริสุทธิ์ว่าเป็นบุญตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันเพื่อเป็นคนดีและมีศีลธรรมจริยธรรมอันจะนำมาซึ่งความสงบสุขและความมั่นคงนั้นเอง แม้ว่าจิตใจผู้คนยังสับสนยังโง่กับความทุกข์ทั้งปวงอยู่แต่ในขณะเดียวกันจิตใจผู้คนก็ยังแสวงหาความสุขอยู่ทุกเวลาเพียงรู้ว่ามีหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ทรงให้ไว้ สองพันห้าร้อย กว่าปีซึ่งยอมรับความจริงแห่งธรรมเป็นที่พึ่งนั่นเอง ยุคปัจจุบันที่มีสื่อสารไร้พรมแดนความเจริญก้าวหน้าด้านวัตถุต่างๆยิ่งมากก็ย่อมจักแพร่ความดีงามคู่กันไปทั่วจักรวาลโดยไม่ขาดสายได้ด้วยเพราะวิวัฒนาการด้านสมองของคนทุกวันนี้ย่อมปรับตัวได้ง่ายแม้มีภัยอันเป็นไปได้โดยแท้ ในปัจจุบันชาติการที่บุคคลใดประสบแต่สิ่งดีงามมีผู้เมตตาช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นเพราะในอดีตชาติบุคคลนั้นได้ให้ความรักเมตตาไม่รังแกเบียดเบียนประทุษร้ายหรือละเมิดสิทธิของผู้อื่นซึ่งจะส่งผลให้ได้รับความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปในอนาคตชาติอีกด้วย ผลของการไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กหรือสัตว์ใหญ่ตลอดจนรู้จักทำบุญในอดีตชาติจะทำให้ผู้ปฏิบัติมีอายุยืนทั้งในปัจจุบันชาติและอนาคตชาติ อาหารที่ประณีตตามธรรมชาตินั้นก็คืออาหารที่ได้รับประโยชน์สูงสุดทางสติปัญญาแม้จะไม่เข้าถึงอาหารประณีตที่ควรละเว้นก็ตามหรือเข้าใจบริโภคไปในกรรมส่วนใหญ่ก็เถอะก็มันอร่อยก็พูดกันติดหูติดปากกันมาโดยตลอดจะเป็นอย่างไรก็อยู่ตรงที่ว่ากรรมของแต่ละคนมันก็เท่านั้นเอง หากจะดับทุกข์ด้วยหลักธรรมคำสอน ดับอวิชชาตัณหาอุปาทานในตัวเองนั้นเสียก่อน เมื่อรู้นิสัยใจคอของตัวเองแล้ว มุ่งมั่นในการกระทำสิ่งที่ถูกต้องตามหลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสีย ชีวิตจะได้ผาสุก สุขทางโลกมันสุขนิดเดียว แต่แฝงไปด้วยความเร่าร้อนมาก ใจเราต้องคอยดิ้นรนแสวงหา ถ้าขาดแคลนก็หิวกระหาย สุขที่ประณีตกว่า พอปฏิบัติธรรมเข้าถึงระดับของสมาธิ ปฐมฌาน สงัดจากกามและอกุศลธรรม ความทุกข์จะหายไปมาก ใจจะนิ่งขึ้น สงบขึ้น เจริญความเพียรมากเท่าใด สติยิ่งชัดมากขึ้นไปเท่านั้น ให้เดินจงกรม ให้ภาวนา สวดมนต์ไหว้พระ อย่าให้บาปเข้ามา แต่ให้เป็นบุญอยู่เสมอ ทำให้มาก เจริญให้มาก ทำไว้ได้มากเท่าใด สติย่อมชัดเจนมากขึ้นเท่านั้น สโตภิกขุ ปริภะเช ผู้เห็นภัยพึงอยู่อย่างมีสติ แล้วพบกันใหม่ ศีลเสมอกันฉันและเธอ